เมื่อเธอไม่รัก ก็ทิ้งให้ฉันตาย ทิ้งให้ฉันตาย อยู่ไป ก็ทรมานปวดใจ ปล่อยให้ฉันตาย ปล่อยให้ฉันตาย จบจบไป จะทรมานทำไม เมื่อเธอ ไม่สนใจ อยู่ก็ไร้ความหมาย
อ่ะโอเค มาดู วิธีรับ plug-in ฟรีจากค่าย Plugin Alliance จากหน้าหลักเนาะ มาที่ Product โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาที่ MBC โอเค ตัวนี้เลย MBC Classic API Analog Bus Compressor มีแยกคอม Low Mid High แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะ ตัวใหม่ล่าสุด ลองไปศึกษากันดูนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป มาที่ Add ใส่ตะกร้า เด้งมาที่ตะกร้าปุ๊บ ไป Check Out โอเค Check Out เสร็จปุ๊บ เลื่อนลงมา ใส่โค้ด โอเค ใช้โค้ด รอ ระบบแป๊บหนึ่งโอเคอย่าเพิ่งตกใจนะ ทำไม มันยังเหลืออีก100 100ว่ะ เหลืออีก 99.99 เหรียญ อย่าเพิ่งตกใจดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ตรงนี้พอใส่โค้ดมันเป็น2ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็น1รอมันรีเซ็ตระบบ1ที เป็นไง เป็น0หรือยัง เป็น0แล้วเรียบร้อย แสดงว่าฟรี ฟรีแล้ว แล้วกดเช็คเอาท์ ปุ๊บ จบแค่นี้แหละ เพื่อนๆก็ใส่ อีเมล ใส่ password แล้วก็ continue login เข้าไป แล้วก็มาที่ มา your account เนาะเข้าไปเช็คดูว่า MBC plugin ตัวใหม่ล่าสุดเข้าหรือยัง ถ้าเข้าแล้วคือจบแค่นี้แหละ สวัสดี